ครับ ดอกกระเจียวครับ ครับผม ยังออกดอกดีหน่อยนึงครับ ไฟไหม้แล้วฝนเพิ่งตกห้วยมาใส่นะครับ แบตก็สิเบิดเพราะแบตนะครับ ดอกเจียวครับ เมื่อกี้นี่แบตเตือนครับ ก็เลยดับไปครับ ต่อคลิปที่สองนะครับผม
มันเฒ่า
เขาก็เอาโลด
เอาโลดอยู่
มันอึดนะครับ ดอกนึงครับ
หวี
เอาโลด
บู๊ย
ตกเปะเลย ใช่
ตัว
เด็ดออก เขาเด็ดเอาตัวมันเป็นเละๆออก ตัวใดเกิดก่อนกะเฒ่าครับ คือหมอลำพัฒนานี่แหละครับ <laughs> ป่าดอกกระเจียวทั้งเบิดเด้อพี่น้องครับ พื้นที่หลายร้อยไร่นะครับ ไฟไหม้เมื่อคืนฝนตกใส่ สวัสดีพี่น้องนะครับ เบิดสุขุสุคนนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube พี่น้องปองปายนะครับ ที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับ ที่เขามากดไลค์กดแชร์นะครับ มาหาดอกกระเจียวครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับ ฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับผม ยังไม่เอาน้องอาร์มพ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี้งามเนาะ ดอกกระเจียวขาวครับ เอาไปนึ่งหรือไปลวก
ลวก
ลวกกินกับน้ำพริกกะปิครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวขาวครับ
เอาแน่ก็เอาลวก
โอ้ย มันบ่เฒ่าดอกซ้ำน่ะ ฝนตกมาก็ซุ่มเย็น นี่เด้อาม ดอกกระเจียวแดงอาม นี่ๆ สองดอกนี่
ใช่
นี่ๆๆ แบบงามเลย
โอ้
ดอกกระเจียวแดงครับ นี่ครับ โอ้ เป็นตะแกรงเอาหอดหางเลย ไป อู้ ดอกงามครับ ครับผม ดอกกระเจียว
อ้าว ทั้งผีมันโป่งอยู่เนาะ
โป่งมันซุ่มเด้ มันฝนตกไปตั้งแต่สุดก่อนพุ้น เดี๋ยวย่างไปหาทางพุ้นครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าหน้ามันบ่ทันได้เกิดหลายครับ ฝนเพิ่งตกลงมาใส่สองเทื่อเองครับ พ้ออีกแล้วบ่ ดอกกระเจียวขาวครับ บักหอยเดืออยู่โกนโพนนั่นนะ ตายเต็มโกนเลยไฟไหม้มัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ย่างกัน เข้าฮ่มแดดก็สิเย็นๆ เนาะ ฝนตกมาใส่ ถ้าฝนบ่ตกมาใส่นี่บ่เย็นเด้ครับพี่น้อง ฮ้อนมาเป็นเดือนละครับ นี่ละ มันสิอยู่แถวนี่ละอาม ฮ้อนมาเป็นเดือนอีหลีครับ เกิดการเป็นวิถีชีวิตนะครับ หาของอยากของกินตามป่าตามดงครับพี่น้องผม ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ช่องของยูทูบนะครับ ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ มื้อนี้มาหาดอกกระเจียว มื้อเช้าไปหว่านข้าวครับ ก็เลยเฮ็ดคลิปต่อกันนะครับ โอ้ย หมาก็มาเบิดซุโต บักหอยเดือโกนนั่น ถ้าไฟบ่ไหม้ได้หลายดอกหน่วยเด้นั่น กอโจด หน่อไม้โจดนะครับ ก็กำลังโป่ง นี่อามอยู่มอๆ นี่มีบ่ อันนี้ก็อาจจะบ่ชัดเจนนะครับ คลื่นเน็ตหรือกะสะเทือนลายตาเนี่ยพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ เพราะว่าบ่ทันได้มีขากล้องครับ <laughs> ให้ได้ลำอีกสักก่อนสิซื้อใหม่ครับผม <laughs> มีบ่ทางพุ้นนั่น นี่ครับ เฒ่าเลยบ่ เฒ่าก็เอาเด็ดอันนั้นมันออก <laughs> เฒ่าคือผู้ถ่ายนี่ล่ะนะครับ ตอนนี้อยู่โคกดอนบกซิตี้นะครับ บ้านเกิดของหมอลำยุทธนา พากันมาหาดอกกระเจียวครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อครับ กลางคืนก็มาไต่ขี้นุ่นก็พอได้อยู่ครับผม พอได้กินอยู่ครับ มีบ่ทางพุ้นอาม ฝั่งพุ้นมีอยู่บ่ มันคือโพนบักหอยเดือแท้นี่แหม ใส่มีอยู่บ่ โอ้ มันออกมาตายเบิด ทำ จะมีบักหอยเดือ มันออกมาตายเบิด ไฟไหม้ครับ จักหน่อยเห็ดเผาะก็เกิดครับ ดอกกระเจียวขาวนะครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ ย่างไปฟังนั่นเบิ่งครับ ได้พ้อแล้วดอกหนึ่ง ดอกแบบงามเลย ดอกกระเจียวขาวครับ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์วิดีโอให้นะครับ ดอกกระเจียวครับ หาดอกกระเจียวครับ ต้องเบิ่งคักๆ เพราะว่ามันเพิ่งเกิด มันก็สิแนมบ่เห็นสีมันไป
นี่ตื่นหลายเติบอยู่เด้
นั่นดิ นั่นดิ ดอกหนึ่ง นั่นดิ
อุ๊ย ฝุ่น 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 ดอกหนึ่ง
ดอกแบบงามเลยครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับ เนี่ย มาหาดอกกระเจียวไปลวกกินกับแจ่วครับ งานลำก็บ่มีครับ
หมากับพ่อหมา
มีอยู่ เพิ่นยกเลิกเบิดล่ะครับ จักยามใดบ้านเมืองเฮาสิสงบ โรคภัยไข้เจ็บสิผ่านพ้นไป เอ้า กะซ่าเห็ดเผาะตัวนั้น มอมโบ บ่ฮ้อนบ่มอมโบ กะซ่าเห็ดเผาะครับ ธรรมชาติบ้านเรานะครับ ไปอยู่ไสก็คือสิบ่มีความสุขคือบ้านเจ้าของบ้านเฮาดอกพี่น้อง ถิ่นอีสานบ้านเฮามีแนวอยากแนวกินนะครับ บ่อดตายครับ ฮะ บ่อดตายครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปฟังพุ่น น้องอามพ้ออีกแล้วครับ นี่คือดอกงามแท้ ดอกกระเจียวขาวครับ อู้ ดอกนี้สมบูรณ์ครับ
น้ำแตก น้ำแตน
ห่วย น้ำดอกกระเจียว น้ำก้นกระแตก เมื่อยเหงื่อครับ อันนี้มันเป็นขี้หินหรือโพนปลวกเนาะ
โอ้โห นี่ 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 แบบงาม
เดี๋ยวไปฟังเพิ่นครับ สองดอก
สามดอก ดอกขาวดอก
เจียวขาวครับผม
เอาโลด
เอาโลด เฮาแกะกีบมันออก ตัวใดที่มันเฒ่าเฮากีบเอา ตัวมันบ่เฒ่าเหลือไว้
โอ้ย กินเบิดเหง้ามัน
หัวเพิ่นก็เป็นยาเด้ครับ ยาแก้ปันดงคันนะครับ คันตุ่มนำตนนำตัว เวลาเรากินของดิบของดายที่แปลว่าเป็นโตจี๊ดนะครับ เป็นโตจี๊ด เป็นปันดงคันๆ นะครับ แฮงเกาแฮงคันครับ หัวดอกกระเจียวนี่ก็แก้ได้ครับ ยาเลือด เลือดดี อู้ หน่อโจด กำลังป่งอาม
เนี่ย
ไปทางครับ
แต่ว่าดอกนี้
งามก็เอาแล้วมันอืด มันเพิ่งเกิดใหม่เนาะ
มันยังไม่ออกหลายๆ เตะถิ่ม
สวัสดีนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อันก็บ่สมบูรณ์แบบ อิหยังอาม
แมงโบ
เอ้า ผู้ใดคือมาถอดเสื้อเฮ็ดหยังน้อกันอยู่หั่นน่ะ บ่สมบูรณ์แบบปานใดเด้อคลิปพี่น้อง อาจสิ เพราะว่าเฮาย่างถ่ายครับ มันก็ย่างถ่ายคลิป มันก็อาจสิสะเทือนแหน่นะครับ ขออภัยพี่น้องนะครับ ขอโทษหลายๆ เด้อครับ บ่มีเสื้อใส่บ่นั่น อันนี้เสื้อผู้ใดถอดไว้เอาไปใส่แน่นั่น โอ้ย เมื่อพุ่น ผู้ใดน้อเฮ็ดหยังกันแล้วก็บ่ลืมเสื้อบ่านี่ <laughs> ก็เดี๋ยวย่างไปอีกฝั่งหนึ่งครับ กระเจียวแดงบ่ แถวนี้เบิ่งแล้วบ่ บ่คอกโลน กระแตกระรอกก็มาหาเก็บกิน ไป
นั่นดอกหนึ่งอ่ะ นี่ๆ
นี่ก็ได้ตื่มกันอยู่เลย
นี่ได้
อุ้ย คือดอกงามแท้
นี่ พอกันได้ตื่มกันเติบหนึ่ง
นี่ดอกกระเจียวแดงนะ หาเอานำเหง้ามัน เหง้าใบที่มันตายๆ นะ
นี่ได้หลายเติบอยู่ตัว
งาม
เด่น อุ้ย มันคืองามแท้พี่น้องครับ ดอกกระเจียว
ฝุ่นดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งอ่ะ
อีกดอกหนึ่งครับ เฒ่ามากะตาบ่ดีเด้
นี่ หานำใบเหง้า โอ้ย ว่าหันข้อยก็เอาอยู่หั่นน่ะ
สะเทือนแน่ก็คือสิบ่ อันนี้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนย่างหาครับ
นี่เหง้านึงต้องเปิดเบิ่งให้มันสิใส่เหง้า
มันสิเป็นหน่อ
นี่เด้ นี่เด้ มันเป็นหน่อออกมาเนี่ยอ่ะ เห็นไหม
ได้หลายเติบอยู่ครับ
ใช่
นี่เด้ นี่เด้ เห็นปะ
เฮ้ย ฝนตกใส่จักหน่อยมันบ่อึดอยากอึดกินดอก ไอ้ที่นอนมันออกมาก่อน
หานำเหง้ามันสิครับพี่น้องครับ นี่ใบมันตายๆ อันนี้เอาไป
ลวกกิน
ลวกกินโลดครับ
เฮ็ดจั่งใดมันอึดแนวอยากแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
ไปลวกกินโลดครับนี่ คำหนึ่ง ข้อยไปเอาอยู่ใต้เหง้าพอก อยู่ต้นพอก
สวัสดีนะครับพี่น้องครับ หาดอกกระเจียวครับ เลาะป่าเลาะดง เก็บเล็กผสมน้อยครับผม
เอาอยู่นี่สามดอก
หมาก็เมื่อยเพราะหมาหิว หิวน้ำ
ตุ้งแซ่ดิ
หึ
ตุ้งแซ่อยู่ไส
เอ้า
ตุ้งแซ่บ่เห็น
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ตัว
ตุ้งแซ่ ตุ้งแซ่
ติ๋มนี่
บ่ มันอยู่นำข่อย บ่หัน มันอยู่นำข่อย
เอ้า บ่แม่นหนีแล้วบ่
บ่
ครับ ทุ่งกว้างๆ นะครับ หาดอกกระเจียวครับ มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับ
ตุ้งแซ่
ฝากพี่น้องกดติดตามคลิป
มันอยู่นำบักดุกดิกตัว
นี่ดิ ดุกดิก
แน่ครับ
โบกก็อยู่นี่
คลิปก็อาจบ่สมบูรณ์แบบดอกพี่น้อง ไปป่ามาดงมันบ่มีขากล้องครับ ก็ย่างไปครับ ย่างถ่ายทำไป มันก็อาจสะเทือนแน่ครับ ฝั่งพุ้นเป็นโนนมุงค่าครับ ฮ่องคำผนามบ้านเฮาครับ
ตุ้งแซ่ ตุ้งแซ่
ฝากติดตามช่องฮอยดินถิ่นอีสานโดยบ่าวยุทธนาในเด้อครับ ทางช่องยูทูบนะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ เบิดทุกกำทุกฝ่าย ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับพี่น้องผมนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน หายเจ็บหายไข้ สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนครับ